สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสอบสอวนชีวะนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งเดือนเนาะที่น้องๆทุกคนจะไปสอบ ก็จะมีหลายคนทักเข้ามาปรึกษาเราช่วงนี้ วันนี้เราก็เลยมาเล่าทีเดียวใน Podcast อันแรกของเรานะคะ ถามว่าทำไมถึงทำ Podcast ก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาตัดคลิปทุกคน แล้วถ้าเราตัดนะ กว่าจะตัดเสร็จทุกคนก็คงสอบเสร็จกันหมดแล้วเนาะ แบบนั้นไม่น่าจะรอดนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า คือตอนพี่สอบอะพี่เตรียมตัวเพื่อสนามนี้แค่สามเดือนก่อนสอบ เพราะพี่เหมือนเพิ่ง เพิ่งรู้จักสนามสอบนี้อะคือกว่าจะรู้จักก็คือตอนอยู่ม ห้าแล้ว คือพี่เป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่เนาะ พอมีสนามสอบนี้เข้ามาพี่ก็เลยสนใจ ซึ่งพี่อะเริ่มด้วยการไปดูประกาศก่อนว่ามันออกสอบเรื่องไหนบ้าง แล้วพี่ก็ทำการแบ่งเป็นสองกลุ่ม ก็คือหัวข้อที่พี่เรียนไปแล้วกับหัวข้อที่พี่ยังไม่เคยเรียน เพราะตอนพี่จะสอบอะพี่อยู่ม ห้าแล้วมันยังมีหลายบทที่พี่ยังไม่เคยเจอไง พี่ก็ต้องเรียนล่วงหน้าบ้าง แล้วถามว่าการเตรียมตัวของพี่ที่บอกว่าสามเดือนก่อนสอบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เรามาดูเดือนแรกกันเลยเนาะ ก็คือเดือนแรกเนี่ยพี่จะเก็บเนื้อหาในเรื่องที่พี่เคยเรียนไปแล้ว เรื่องไหนที่เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าเรียนแล้วงงอ่ะ พี่ก็จะทำให้ตัวเองเข้าใจก่อน โดยการถามเพื่อน ถามครู ดู YouTube อะไรประมาณนี้ ส่วนเดือนที่สองพี่ก็เริ่มเก็บเรื่องที่พี่ยังไม่เคยเจอ ก็มีไปหาเรียนเองตาม YouTube เดี๋ยวนี้อ่ะหาชื่อเรื่องพิมพ์หาไปเลยทุกคน เดี๋ยวนี้มันมีหมดแหละ ซึ่งส่วนตัวพี่เนี่ย พี่จะชอบดูช่องของครูพี่บาสมากๆนะคะ เพราะว่าเขาสอนละเอียด สอนเข้าใจมากเนาะ พอพี่เรียนจบพี่ก็จะสรุปไว้ จะได้กลับมาทบทวนได้ง่าย ซึ่งหนังสือที่พี่ใช้เนี่ย ส่วนใหญ่พี่ไม่มานั่งอ่านทั้งเล่มหรอก แต่พี่จะเอามาดูประกอบตอนทำสรุป ก็จะมีเล่มเต่าทอง เล่มนกยูง เล่มปู แล้วก็เล่มปลาหมึก ซึ่งตอนนี้ก็เห็นน้องหลายคนบอกมานะคะว่าเล่มกระเบนก็น่าสนใจเหมือนกัน ลองดูได้ทุกคน หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่อ่านหลายเล่มจังเลย คือพี่อยากจะบอกว่าเหมือนพี่มองหนังสือเป็นของสะสมมาทุกคน คือมีแล้วอุ่นใจว่าสั้นประมาณนี้นะ จบม หก เพื่อนพี่คืออ่านเล่มปลาหมึกจบเป็นสิบรอบแล้ว แต่พี่อะยังอ่านไม่ถึงสามสิบหน้าเลยเนาะ ดูเอาดิ นะ มีเยอะไว้ประดับชั้นหนังสือเฉยๆเนาะ อ่ะ กลับเข้าเรื่องดีกว่า พอเข้าเดือนที่สามเนี่ย ก็คือหนึ่งเดือนก่อนสอบแล้วเนาะ ในตอนนั้น พี่ก็ไปโหลดข้อสอบเก่ามาทำ ข้อสอบสอวนชีวะเนี่ยแหละ ลองหาตาม Google น่ะ มีหมดแหละเนาะ พี่ก็ไปโหลดข้อสอบเก่า รอบแรกก็ลองผิดลองถูกไปก่อนเลยทุกคน เหมือนลองเชิงตัวเองสักหน่อยว่ามีความรู้เท่าไหร่เนาะ ทำเสร็จก็ลองไปเฉลยเลย รอบแรกพี่จำได้พี่ได้น้อยมาก แต่มันคือสัจธรรมของชีวิตค่ะทุกคน พี่ก็มาดูข้อที่ตัวเองผิด แล้วก็เปิดหนังสือ เปิดสรุปที่เราเคยทำไว้ แล้วก็โน้ตเหตุผลที่เราผิดลงไปในตัวข้อสอบนั่นแหละที่เราทำนั่นแหละ แต่ถ้าข้อไหนหาในหนังสือไม่เจอ พี่แนะนำให้ไปเปิดดูคลิปที่เป็นเฉลยอย่างละเอียด จากช่องชีวะพี่พีไบโอคอเวอร์นั่นแหละ แล้วพี่ก็จะทำแบบนี้กับข้อสอบปีถัดไปเรื่อยๆ พอทำครบทุกปีก็กลับมาทำของปีแรกใหม่ เดี๋ยวเราจะคุ้นชินและได้ทริคเล็กๆน้อยๆจากตัวข้อสอบเอง หรือถ้าน้องๆเบื่อปวดมือจากการทำข้อสอบ ก็อาจจะนั่งทบทวนสรุปของตัวเองไปพลางๆก็ได้ อันนี้ก็คือวิธีการเตรียมตัวของพี่แบบคร่าวๆเนาะ พี่ก็สอบติดมาแต่ติดแค่ค่ายหนึ่งนะทุกคน เออ อย่างว่าถ้าอยากติดค่ายลึกๆเนี่ย ก็ต้องขยันกว่านี้นะ แบบแบบพี่นี่อาจจะไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ซึ่งตอนนี้อ่ะพี่อัดตอนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกา แต่ ยี่สิบ ธันวาน้องสอบแล้ว ก็คือเหลือเวลาแค่อีกหนึ่งเดือน ดังนั้นตอนนี้ใครยังเก็บเนื้อหาไม่หมด หรืออ่านไม่จบ พี่อยากให้ลองโฟกัสเรื่องที่มันออกเยอะๆ เอาพี่เราเราจะรู้ได้ไงว่าเรื่องไหนออกเยอะ อ่ะ วันนี้พี่ก็จะมาบอกไงเนาะ จากปีที่พี่ไปสอบมาแล้วก็ถามรุ่นพี่ปีอื่นๆ ถามรุ่นน้องรุ่นที่แล้วนะ ก็ได้ความเห็นตรงกันว่าเรื่องที่ออกมากที่สุดก็คือเรื่องพันธุศาสตร์ ทั้ง part คำนวณเมนเดล อันนี้พี่แนะนำให้ทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็ part โมเลกุล ก็คือพวกโครงสร้าง ดี เอ็น เอ กระบวนการ replication transcription translation อันนี้พี่แนะนำให้ดูคลิปจากช่องครูพี่บาสนะคะ เข้าใจมาก สอนดีมากนะทุกคน ห้ามพลาดเลยทีเดียวเชียว อีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องระบบร่างกาย อันนี้อยากให้น้องๆพยายามทำความเข้าใจกับกระบวนการทำงานของระบบต่างๆ ไปดูทุกระบบเลยนะทุกคน แล้วก็เน้นเรื่องพืช พี่ว่าเรื่องพืชก็สำคัญ ทำได้คือได้ ทำไม่ได้คือจบเนาะ ส่วนพวกอาณาจักรไฟลัมต่างๆเนี่ย พี่ว่ายังไม่ต้องไปท่องจำหรอก เพราะว่ามันออกน้อยมาก ปีพี่เนี่ยเหมือนจะมีแค่ข้อเดียวมั้ง แล้วพี่ก็ไม่อ่านไปด้วย พี่ก็เลยโชคดีนะ ที่สอบติดอาจจะเพราะแบบนี้หรือเปล่า ก็เป็นได้เนาะ แต่ว่าพี่คิดว่าเขาน่าจะอยากวัดในบทที่เป็นความเข้าใจมากกว่าความจำอ่ะ อืม ประมาณนี้ ก็ถ้าใครกำลังเครียดว่าท่องจำไฟลัมไม่ได้เลย จำไม่ได้ น้องเลิกเครียดแล้วก็ไปเตรียมตัวบทอื่นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่ควรทำในตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ หนึ่งเดือนก่อนสอบ ก็คือลุยข้อสอบเก่านะ เพราะว่ามันช่วยได้จริงๆ ยิ่งเวลาเหลือน้อย เราก็ยิ่งต้องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด ถ้าใครมาฟังวันนี้เพื่อที่จะสอบปีหน้า พี่ถือว่าน้องโชคดีมาก เพราะว่าวันนี้พี่จะบอกให้น้องรีบเตรียมตัวเลย อย่าคิดว่าสามเดือนแบบพี่ก็อ่านทัน เพราะว่าที่พี่ติดเนี่ยอาจจะฟุกหรือว่าโชคช่วยอะไรก็ตามนะ อยากให้ความสำเร็จมันเกิดจากความพยายามของน้องมากกว่า สู้ๆพยายามเข้าไป บางคนมาถามว่า พี่หนูเรียนหนักมากไม่มีเวลาเตรียมตัวทำไงดีอะพี่ พี่ก็อยากจะแนะนำว่าอยากให้น้องเนี่ยพยายามเคลียร์งานการบ้านที่โรงเรียนให้เสร็จ ให้เสร็จตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนเลย แบบช่วงพักอะไรแบบเนี้ย อยู่โรงเรียนก็ตั้งใจเรียนโฟกัสกับเรื่องที่เรียนในห้อง เพราะว่าถ้าน้องเอาเวลาเรียนมาแบบทุ่มเทกับการสอบสอวนอ่ะมันอาจจะเกิดปัญหาการเรียนในห้องไม่รู้เรื่อง แล้วส่งผลเสียอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกรดน้องหรือว่า น้องอาจจะไม่มีความรู้ไปสอบเข้ามหาลัยอ่ะ เพราะว่าความรู้ในห้องเรียนก็ยังสำคัญ เพราะฉะนั้นพี่ก็อยากให้โฟกัสกับโรงเรียนในเวลาเรียน แต่พอกลับบ้านมาน้องก็ให้เวลาเต็มที่กับการเตรียมตัวสอวนนี้เลย ตื่นมาค่อยมาปั่นงานต่อก็ได้ตอนเช้าเงี้ย พี่ก็ทำประจำเนาะช่วงนั้น ยอมเหนื่อยช่วงหนึ่งเพื่อโอกาสดีๆ ที่น้องจะจำไปทั้งชีวิต เชื่อพี่น้องทำได้ วันนี้อะไรที่พี่พูดไม่รู้เรื่องหรือว่าพี่ยังไม่ได้พูดนะคะ ก็ทักมาถามหรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้พี่ยินดีตอบเสมอ หรืออาจจะเข้าไปดูคอนเทนต์ที่เป็นเรื่องสอวนที่พี่เคยทำใน studygram ของพี่อ่ะ เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้ละกันนะสำหรับใครที่ต้องสอบในอีกเดือนข้างหน้านี้ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ สู้เพื่อโอกาสที่ดี ถ้าน้องสอบติดแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่ามากๆ พี่บอกเลย ขอให้ตั้งใจสอบนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสมหวังตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ทุกคนเลยนะคะ สู้ๆค่ะ